อรหโตสัมมาสัมพ so ุทธานโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสมมาสมพุทธานโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธาขอนอกน้อมแด่พระผู้มีปภาคากระหันตาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ต่อแต่นี้ไปเป็นโอกาสอันดีที่ชีวิตของเรายืนยาวข้าวไกลมาถึงวันเวลานั่งสมาธิภาวนาการนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิ เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงตั้งใจฟังธรรมตั้งใจภาวนาจริงๆในช่วงเวลาที่เราฟังธรรมอยู่ การฟังธรรมนี้ถ้าจิตใจเราจดจอ่ออยู่ในการได้ยินได้ฟังก็เป็นเหมือนหนึ่งบรีกรรมภาวนาหนึ่งไม่ให้จิตใจเราไปที่อื่นได้ด้วยการฟังธรรมการฟังธรรมนี้ท่านว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันสำคัญยิ่ง เพราะว่าสิ่งใดที่เราลังเลสงสัยใน,าน,ใน,ในทานในศีลในภาวนาอันใดอยู่ช่วงคณะที่เราฟังธรรมนั้นจะแก้ความลังเลสงสัยในใจของเราได้ด้วยการฟังธรรมการฟังด้วยดีย่อมเกิดสติปัญญาคำว่าฟังด้วยดี ในเวลาที่เราฟังให้มีสติความระลึกได้อยู่เสมอไม่ให้จิตพังเถิอถ้าเรานึกบริกรรมภาวนาพุโทโธก็ให้นึกได้ทุกลมหายใจเข้าออกให้จิตใจสงบระง,งับแนวโยในบริกรรมนั้นโกบายทำใดๆก็ตาม ถ้าหากว่ากำหนดจริงๆนำมาตัดตื่นจิตใจของตนแล้วก็ดีมีประโยชน์ทุกอุบายธรรมท่านเปรียบอุปมาเหมือนอาหารที่มนุษย์คนเราบริโภคอาหารนั้นไม่เป็นพิษเป็นไยเราบริโภคอาหารชนิดใดก็ตามย่อมยังชีวิตให้เป็นมาโดยลำดับ คนเราทุกคนนั้นตั้งโยได้ด้วยอาหารเกิดมาหลายสิบปีแล้วก็มีชีวิตที่เป็นมาได้ต่อวันต่อคืนต่อเดือนต่อปีต่อหลายสิบปีมานั่นอาหารเป็นเครื่องจุนเจือชีวิตให้เป็นมาการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน เราจะต้องอาศัยการนึกการเจริญท่านให้ชื่อว่าบริกรรมนึกน้อมสิ่งที่เรานึกน้อมให้ต่อเนื่องกันไปเพื่อตัดอารมณ์สัญญากีเลตันหาในใจของเรานั่นแหละมันขาดสะบั้นลงไปธรรมดากิเลสนั้นท่านว่ากิเลสมาร สังขารมานจิตท,ที่ปรุงแต่งก็เป็นมารเป็นกิเลสสังขารมานกิเลสมารนี่แหละมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยอยู่คือมันคอยหลอกลวงให้คนเราคลั้งเถือลุ่มหลงขาดสติขาดสมาธิขาดปัญญาขาดยิจกาความรู้ ในทางพุทธศาสนาก็เพราะกิเลสมารสังขารมารจิตสังขารขันธมาโรโลภร่างกายธาตุสี่ขันธานี้ก็เป็นตัวมารอันสำคัญถ้าใครรู้ไม่เท่าเอาไม่ทันตัวขันธมานนี้ เวลาอยู่ดีสบายมันก็พาให้เศิดเทินอย่างหนึง่งก็เป็นทางหลงไปได้ทีนี้ถ้าเกิดเจ็บไข้ไม่สบายปอดๆอดแอะแะมันก็เป็นอุปสรรคเพื่อมันเอาความไม่สบายมาเป็นอารมณ์แทนที่จะเอาพุทโธพระพุทธจเจ้าเป็นอารมณ์ไม่เอา เอาความไม่สบายความเจ็บไข้ได้ป่วยมันเกิดขึ้นนิดหน่อยมันก็ปรุงแต่งเรื่อยยไปจนถึงขั้นว่าจะถึงความแตกความตายแน่ละคราวนี้มันลงไปแต่งไปพระพุทธเจา้าพระองค์จึงไม่ให้เชื่อไม่ให้หลงอันธรรมดาลูกนามกายใจของมนุษย์นั้นท่านว่ามันมีกฎเกณฑ์มาจากกรรมเป็นของของตน พนเราถ้าหากว่าททำกรรมชั่วมีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เว้นวางไม่เว้นวางแต่พบก่อนหนหลังบุคคลพวกนีอายุสั้นพลันตายก็มาจากเหตุนี้คือทำลายชีวิตผู้อื่นก็พลอยให้ชีวิตของตนสั้นพลันตาย การที่เรามีชีวิตลมหายใจอยู่ในขณะนี้เวลานี้ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญมีกุศลเราจะเด้นนั่งสมาธิภาวนาบริกรรมพุทโธในใจหรือจะนึกอาการสามสิบสองอย่างที่สวดไปเมื่อตะกี้นี้ก็เป็นอุบายอันหนึง่ง เคอเจ็บมันหลงกายหลงโลกประขันแต่ละชิ้นแต่ละอันเมื่อเจ็บมันหลงแล้วแม่สิ่งนั้นจะไม่มั่นคงถาวรกว็าตามจิตมันก็หลอกลวงให้หลงไหลไปว่าโลกประขันอาการสามสิบสองนี้เป็นของเที่ยงมัน่นทาวรยั่งยืนตลอดไปไม่มีแกไม่มีเจ็บไม่มีตายม,มันโกหกพกลมทางนั้น เราจะยิบยกอันใดามาพิจารณาในกายยกตาสติกรรมฐานได้ทุกอย่างถ้าจะเอาคำว่าปฏิโกณไม่สวยงามในร่างกายของเราเนี่เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆก็เต็มตัวเราทุกคนกำหนดไปเถอะเราจะรู้ได้เข้าใจ แต่ว่าเมื่อไม่กำหนดไม่เพ่งดูมองแต่ผิวเผินอาการภายนอกก็มักจะให้สำคัญผิดคิดว่าตัวเรานี่มั่นคงถาวรยั่งยืนไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีไข้และไม่มีตายเมื่อเวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาแล้วเอาแหละเป็นยุ่งยากที่สุด เพราะจิตที่มันสังขารมานกิเลสมานนั้นมันเอาขันธ์มานเป็นเหตุเป็นปัจจัยเอาสิ่งนี้ละมากระตุ้นเตือนเมื่อคนเราเจ็บไข้ได้ป่วยไม่โยเดสบายจิตมันก็วิตกวิจามไปทุกแง่ทุกมุมเพราะว่าจิตไม่สงบ ถ้าเจิตสงบแน่วแน่มั่นคงลงกรรมาฐานตกอันความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ใช่เฉพาะแต่มนุษย์แม้สัตว์สิ่งเดลัจฉานเขาก็เจ็บไข้ได้ป่วยหรือเขาก็ต้องตายด้วยมือมนุษย์ไปเก็บมาเป็นอาหารจานกินมนุษย์เรียกว่าบังคับบรรกาฆ่าชีวิตของสัตว์ทั้งหลายมา แต่มนุษย์คนเหล่านั้นไม่ได้สำนึกระลึกขึ้นมาในใจของตัวเองสิ่งใดที่ตนชอบคอพอใจก็ทำไปตามอำนาจกันนะแะนั้นบาปกรรมต่างๆมันจึงให้ผลแม้จิตใจของคนมุ่งหวังเพื่อจะให้ได้ความดีมีบุญกุศลก็ตามแต่สิ่งที่มนุษย์ประกอบกระทำอยู่ มันเป็นไปเพื่อบาปอกุศลอยู่ภายในตัวภายในกายวาจาจิตนั้นก็ได้รับผลของบาปทีนี้เมื่อได้รับผลของบาปมากจนกระทั่งปรากฏการออกมาแล้วก็มาเสียอกเสียใจบางคนเกิดมาตาบอดตั้งแต่กำเนิดเกิดมาไม่เห็นฟ้าเห็นดินอะไรเละเพราะว่าจะโก,กูกบอก ออกมาเป็นทุกข์เป็นร้อนว่าตนเป็นคนตาไม่เห็นบางคนก็มือเท้าอวัยวะร่างกายทุกส่วนเสียไปหูเสียไปตาเสียไปจมูกเสียไปปากเล่นตัวเสียไปบางคนจนพูดไม่ได้ยิ่งกว่านั้นไปท่านว่า จิตเป็นใบจิตเป็นบ้าเสียรจริตผิดมนุษย์ก็ยิ่งลายไปอีกแม้ร่างกายจะเป็นรูปมนุษย์ก็ตามแต่จิตใจนั้นเหมือนกับว่าตกโยในหม้อนรกเดือดร้อนวุ่นวายทั้งพ่อแม่ญาติกาวงศาร้องให้ตลอดวันตลอดคืนนี่เอว่า บาปที่มนุษย์ทำมันไม่ฟังแหละเวลามันจะทำแหละข้าจะทำแล้วใครจะมาขัดขวางไม่ได้ทำไปตามอำนาจกิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลงแล้วผลมันให้มาแล้วก็ไม่พอใจเป็นทุกข์นี่แหละพระพุทธเจ้าของเราพระองค์จึงได้ตักเตือนสั่งสอนว่า อย่าทำบาปตั้งใจทำบุญตั้งใจรักษาศีลภาวนาดีชั่วบาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์อันมันเกิดขึ้นในกายวาจาจิตของคนเหล่านี้ไม่มีคนอื่นใดจะมาทำให้ตัวเราเองทำเอาเองทางนั้นใจคิดอยู่ในสิ่งที่เป็นบาป จะทำบาปอยู่ตลอดเวลาอันนั้นก็ได้ชือว่าทำกรรมทางจิตจังทางใจอยู่ไม่ว่าอย่างไรคนเราชอบพูดแต่ว่าจาที่ไม่ดีไม่งามมันก็ชื่อว่าทำบาปพูดบาปกล่าวบาปอยู่ตลอดเวลาความประพฤติการกระทำก็ทำไปในสิ่งที่เป็นบาปเป็นอกุศล แต่คนเราผู้ประกอบกระทำมันไม่รู้สึกตัวมักจะมาเห็นว่าตัวเราพูดดีว่าดีถูกต้องหาได้รู้ไม่ว่าเจิตใจของเราภายในนั้นมันร้อนหรือมันเย็นมันผิดหรือมันถูกสงบหรือไม่สงบตั้งมั่นเที่ยงตรงคงที่ไหมขยันมันเพียรในการ ปฏิบัติบูชาภาวนาไหมหรือมีอารมณ์อันใดเป็นเครื่องอยู่อาศัยภายในใจของตนสิ่งเหล่านี้เราต้องภาวนาทางนั้นจึงจะเข้าใจเจิตใจสงบระงับจึงจะเข้าใจได้ไม่ใช่ว่าคิดปรงแต่งไปอะไรต่อมิตอะไรหลักการในทาง คำสอนทางพุทธศาสนาท่านสอนกันไว้มานานแล้วว่าอันโทษของคนอื่นเห็นได้ง่ายแต่ว่าฝ่ายของตัวเห็นได้ยากสิ่งที่เราทำผิดอยู่ไม่รู้สึกตัวแต่คนอื่นทำเล็กๆใน,น้อยๆก็รู้ได้เข้าใจเน่่คือว่าใจส่งนอกใจไม่สงบตั้งมัน่น ใจไม่นึกถึงความตายที่จะมาถึงตนเจตมันก็วุ่นวายแสสายไปในแต่เรื่องภายนอกไม่มาลู้แจง้งลู้จักลู้จริงภายในตัวของตัวเองปล่อยให้ความประมาทมัวเมาเข้าทับถมเจตใจก็มืดมิดปิดบงังเมื่อมืดมิดปิดบังมากเข้าเท่าไร ไม่มีทางรู้สึกตัวได้เวลาที่เรายังมีสติอยู่พอจะตั้งจิตตั้งใจบริกรรมภาวนาพุโทโธให้ใจของเราสงบระงับก็ให้พากันเรีทบ,บธรรมเล่ธรรมเลปฏิบัติเพราะว่าวันเวลาไม่ได้รอท่าใคร ชีวิตของคนเรานั้นมันไหลไปสู่ความแก่ความชราความเจ็บไข้และความตายอยู่ตลอดเวลาไม่ได้หยุดหยอด่อนถ้าผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายมาเลือกการเลือกเวลาอยู่หมายว่าข้างหน้าเราจะทำอย่างนั่นอย่างนี้ทั้งหมดนั่นแหละอย่าไปเชื่อไปหลงเวลาปัจจุบันเป็นเวลาสำคัญ อดีตอนาคตไม่สำคัญอดีตอนาคตมันปัจจุบันมันผ่านมาปัจจุบันจะไปถึงดวงจิตด,ดวงใจในเวลาปัจจุบันสติก็จิตผู้รู้นั่นเองเป็นผู้ระลึกขึ้นมาระลึกโยเสมอในมหาสติปัฏฐานพระองค์สอนว่ให้ระลึก ทุกเวลาและให้ลึกให้มากด้วยสตินั้นให้มากที่สุดก่อนจะนั่งนั่งภาวนาแล้วก็ให้มีสติระลึกระลึกภาวนาอยู่นั่นเองตั้งให้มัน่นเอาให้มันจริงจังลงปันคอยระวังสังขารมานกิเลสมาน มันเป็นอุปสรรคคอยฆ่าคอยทำลายอยู่เสมอมันก็เอา,อ,า <c oughs> อ้างความไม่สบายบ้างต้างความสบายบ้างพาให้หลงหลืมขาดสติสัมปชัญญะขาดสติความระลึกได้มันลอยออกไปอารมณ์อื่นพุทโธพระพุทธเ,ทเจ้าอยู่ที่นี้ จิตมันไม่เห็นไม่มาอยู่ที่นี่พุทธอพระพุทธเจ้าคือจิตดวงที่้อยู่เดี๋ยวนี้ขณะนี้แหละผู้จะเข้าถึงพุทธะพุทธะแปลว่า้รูลจักู้กจกัก,จกผิดู้จักถูกู้กจักบาปละบาปู้จักบุญธรรมบุญ รู้จากการนั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติบูชาภาวนาในใจถ้าไม่รู้จักเหล่านี้แล้วประกอบกระทาไปโดยความไม่รู้ผลที่สุดแทนที่มันจะสงบระงับก็เลยได้รับความไม่สงบระงับไม่ใช่เป็นความสุขมันเกิดความทุกข์ขึ้นมา แทนที่การนั่งสมาธิภาวนามันเป็นความสุขความสบายแล้ว,วเป็นเวลาหยุดกายกรรมสิ่งที่ทำการงานด้วยกายก็ไม่มีแล้ววันนั่งขับสมาธิภาวนาสงบระงับหมดนั่นคือว่าจิจกกรรมที่จะให้เป็นบาปเป็นอกุศลก็ไม่มีแล้ว วาจีกรรมคำพูดต่างๆก็ไม่มีมโนกรรมเจยตใจเราก่อนนึกน้อมอยู่ในบริกรรมภาวนานึกน้อมอยู่ในกายยกตาสติกรรมฐานนึกอยู่เจริญอยู่ในาศาสนาธรรมคําสอนพระพุทธเจ้าทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตทั้งใจก็ทำความดี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไปโดยตลอดเจตที่เศร้าหมองขุนมัวก็ย่อมหายไปเจตที่เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสในทางศีลภาวนาก็บังเกิดมีขึ้นความท้อแท้อ่อนแอในดวงจิตดวงใจก็หมดไปมีแต่ศรัทธาภาษาธะความเชื่อความเลื่อมใสในทางพุทธศาสนา โมโหทโ,โสฟุ้งซ่านลำคาญดับไปเจ็บใจก็เหมือนว่าปริเทสวาราสองทางสว่างสวัยทำอะไรก็รู้พูดอะไรก็รู้คิดอะไรก็รู้บาปจะเกิดขึ้นก็รู้ละได้ก่อนมันเกิดขึ้นบนกศนก็รู้จักประกอบกต่ธรรมันมีอยู่ในดวงใจนี่ทางนั้น ไม่ต้องไปหาที่อื่นจึงว่ามีอยู่ในพุทธโธพร,ระพุทธเจา้าพุทธโธพร,ระพุทธเจ้านั้นพระองค์ตั้งอกตั้งใจบำเเ็ญบารมีมาสีอาศงไขแสนมหากัปจึงได้มาตรัสโลเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นในโลกเราทุกคนก็ให้เป็นผู้มีสติระลึกถึงพุทธองค์ว่าทำไมพระองค์ จึงมีความภาคความเพียรความอดความทงความขยันมันเพียนไม่ท้อถอยทำไายใจของเราจึงมีแต่ที่จะท้อแท้ออนแอท้อถอยอยู่เสมอเวลาจะทำคุณงามความดีไม่ค่อยเสียสละชีวิตสู้แค่นั้นสังขารมานกิเลสมานอันใดที่มันจะมาทำให้จิตใจเราหลง ก็ต้องระลึกถึงพระบรมมา,าสดาในวันที่พระองค์จะได้ตัดสุูุพระองค์เสียสละทุกสิ่งทุกประการแม้ชีวิตเลือดเนื้อเชื่อไขพระองค์ก็เสียสละนั่งสมาธิภาวนาพระองค์ไม่จะไม่ลุกไปมาในที่ใดๆแม้ชีวิตจะแตกดับก็ช่างมันเถิด ถ้าไม่ได้ตรัสรู้เป็นสระพุทธเเจ้าจึงไม่ท้อถอยแสดงถึงน้ำพระทัยใจสัพพุทธเเจ้าหนักแน่นเหมือนแผ่นดินพื้นพระโซธาน้าแผ่นดินมีความหนักแน่นอย่างไรน้ำพระทัยใจสรพพุทธเจ้าของเราก็นักแน่นอย่างนั้นอันเราทุกทุกคนทุกดวงใจ ถ้าเราไม่ทำใจเหมือนแผ่นดินแล้วก็จะมาหวั่นไหวสั่นสะเทือนอยู่ในโลกนี้เพราะโลกที่เราอยู่นี้ท่านให้ชื่อว่าโลกกระทำแต่ประการมีลาบก็ต้องมีเสื่อมลาบเป็นคู่กันมียศก็ต้องมีเสื่อมยศเป็นคู่กันมีศก,ก็ต้องมีทุกเป็นคู่กัน มีสรรเสริญเยินยอก็ต้องมีความตีเตียมนินทาเป็นคู่กันถ้าใครจะไปเลือกเอาข้างใดข้างหนึ่งมันก็ได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละเพราะธรรมดาโลกมันเป็นอยู่อย่างนี้ให้ชื่อว่าโลกกระทำกระทบกระเทือนใจมนุษย์คนเราอยู่ตลอดการแต่คนเราผู้ไม่ภาวานาจิตใจไม่สงบมันก็จะเลือกเอาแต่ ความสรรเสริญเยินยอเทิดทูนว่าดีว่าเด่นหาลู่ไม่ว่าถ้าจิตเราไปหลงอยู่ในแง่แห่งความดีความสัรเสริญเมื่อความติเตียนนินทาว่า้ลายป้ายสีจิตหลงอันนี้มันจะออกไปยึดเอาก็เกิดเป็นทุกข์ขึ้นมาถ้าอะไรมันเกิดขึ้นให้รู้เท่าทันไว้ว่า เราภาวนาทำความเพียนเพื่อละกิเลสให้มันหมดไปสิ้นไปไม่ใช่ภาวนาเอาทุกข์เอากิเลสเรื่องต่างๆมันก็ตกออกจากจิตใจไปจิตใจก็ย่อมแจ้งสว่างสวัยอยู่ภายในใจของตัวเองไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินไปมาที่ไหนทุกอิริยาบถก็บำเพ็ญภาวนาได้ตลอดเวลา สบายก็ภาวนาได้ไม่สบายก็ภาวนาได้ยิ่งไม่สบายเท่าไหร่ยิ่งภาวนาให้มากเพราะว่าความไม่สบายนั้นมันแสดงทุกข์สัตว์ผู้ใดเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยในการมาเกิดมาตายในโลกนี้ผู้นั้นก็จะรีบเร่งสร้าง คุณงามความดีของตนให้เจริญก้าวหน้าไปไม่ปล่อยให้จิตใจเลอะเทอะฟุ่งซานลำคาญไปในที่อื่นผู้นั้นจะต้องสังวรระวังรักษาจิตใจของตนให้มาสงบตั้งมัน่นโยภายในกายวาจาจิตจนดนลึกได้เจริญได้ทุกลมหายใจเข้าออก ในจิตใจให้มันมองเห็นอยู่เสมอพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทานศีลภาวน,นาการสดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนเพื่อเอาจิตใจของเราให้มารู้จักรู้แจ้งรู้จริงร,ร,ร,รู้อยู่ในกายในจิตของตัวเองไม่ให้จิตประมาทมัวเมาเข้ามาย่ำยีจิตใจของตัวเองจนกระทั่งหาเวลา นั่งสมาธิภาวนาสงบกายสงบจิตไม่ได้ไมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนในหัวใจตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่คนอื่นจะแก้ให้ได้ผู้อื่นคนอื่นก็เป็นผู้แนะนำตัเกเตือนบอกล่างสั่งสอนตามกำลังความสามารถเท่านั้นเองแม้องค์ศ,ศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเมื่อพระองค์ยัง ทรงมีพระชนชีพอยู่พระองค์ก็ทรงตัดว่าเราตถาคตนั้นเป็นผู้ตัดเป็นผู้ชี้แจงแสดงตามหลักพระธรรมมีในแต่สาวกต่างหากจะต้องนำไปประพฤติปฏิบัติชำระกิเลสราคะโทสะโมหะของตนเองไม่ใช่เราตถาคตไปละกิเลสให้ท่านทั้งหลาย เธอต้องได้ความว่าเราต้องปฏิบัติภาวนาเราต้องบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนาไม่ใช่มุ่งให้ผู้อื่นทำให้มันเป็นเรื่องของจิตใจพุทโธในดวงใจจึงต้องเจริญอยู่เป็นเนติต่อกันไปไม่ให้ขาดระยะเมื่อจิตใจของเรามีคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ก็คือมีพระธรรมประสงค์เป็นอารมณ์ เมื่ออารมณ์ในคุณพระพุทธเจ้ามีอยูเจิดใจก็เลื่อมใสศรัทธ,ธาเต็มที่ท่านว่าบุคคลผู้ใดก็ตามไม่เลือกว่าญิ้งชายคารหัและบรรปชชิตมีความเชื่อเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์โค่นั้นแตกดับตายไปก็ย่อมไปโสสวรรค์เทวโลกขมโลก ไม่ไปโซอบายาภูด้วยอํนนาเลื่อมใสศรัทธาในคุณประพุทธรธรรมประสงค์นี้จึงเป็นอุบายธรรมอันสำคัญยิ่งฉะนั้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายทุกคนได้สดับแล้วให้จดจำนำไปประพฤติปฏิบัติตน ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญในทางพุทธศาสนาดังสแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาลักช่นีสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตปวัตตวันตรายโยสุขีติคาอยู่โกภวะ อาติวาธานาชีวิสนิจังวุฒาปจายิโนจตาโรธรรม,มาวมทันติอายุวันโนโสขังปาลัง